สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่วงนี้ชมข่าวในพระราชสำนักกับคุณปาจารีสวนสินพงษ์และผมกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยาครับ
ค่ะ แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธฉบับที่ 3ตามที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ <coughs> อัครราชกุมารีประชวรพระอามาสัยกระเพาะอาหารอักเสบและเสด็จไปประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2557 และมีพระอาการดีขึ้นสามารถออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2557 ความทราบอยู่แล้วหลังจากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปเยือนสาธารณรัฐตุรกีเพื่อทรงบรรยายทางวิชาการตามคำกราบทูลเชิญของมหาวิทยาลัยมามารา ระหว่างที่ประทับอยู่ในสาธารณรัฐตุรกีมีพระอาการกำเริบและได้เสด็จกลับประเทศไทยเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2557 คณะแพทย์จึงกราบทูลเชิญให้เสด็จมาประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธเพื่อถวายการรักษาอีกครั้งหนึ่งคณะแพทย์ถวายพระโอสถร่วมกับสารอาหารทางหลอดพระโลหิตและถวายการตรวจพระอามาสัยหรือกระเพาะอาหารด้วยการส่องกล้องพบติ่งเนื้องอกหลายติ่งจึงได้ตัดชิ้นเนื้อเพื่อตรวจวินิจฉัยและกราบทูลขอพระราชทานให้ประทับณโรงพยาบาลและทรงงดพระกรณียกิจสักระยะหนึ่งจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 25 กันยายน พุทธศักราช 2557
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสายใยรักแห่งครอบครัวหมอนทองในพระอุปถัมภ์อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้เวลา 10:21 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เสด็จไปทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสายใยรักแห่งครอบครัวหมอนทองในพระอุปถัมภ์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งจัดตั้งขึ้นเป็นศูนย์ที่ 53 ในพื้นที่ตำบลหมอนทองอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราโดยปรับปรุงจากอาคารซึ่งเป็นพื้นที่เดิมสำหรับสอนศาสนาและอาคารอเนกประสงค์ของมัสยิด ดารุนคอยรอตที่มีสภาพเหมาะสมมีในการจัดตั้งศูนย์เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2552 โดยดำเนินการจัดกิจกรรมตามหลัก 5 แนวคิดพระราชทานเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนทุกช่วงวัยด้วยการบูรณาการการดำเนินงานของทุกภาคส่วนในการให้บริการประชาชนแบบองค์รวมจนเกิดรูปแบบตัวอย่างที่ดีในการพัฒนาในพื้นที่ที่มีการดำเนินงานตามโครงการสายรักแห่งครอบครัวอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆต่อไปปัจจุบันมีสมาชิกตั้งแต่วัยเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุรวมทั้งสิ้น 1,143 คน การนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมการดำเนินงานภายในศูนย์อาทิการส่งเสริมให้สมาชิกได้ศึกษาวิชาภาษาอังกฤษและภาษาอาหรับเพื่อเตรียมความพร้อมสู่อาเซียนเนื่องจากสมาชิกส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวมุสลิมมีความจำเป็นต้องศึกษาภาษาอาหรับไว้เป็นพื้นฐานการจำลองการเข้าค่ายของคนสามวัยถ่ายทอดการใช้ภาษาในชีวิตประจำวันเป็นสื่อกลางในการสอนถ่ายทอดภาษาอังกฤษและภาษาอาหรับกิจกรรมสร้างอาชีพและรายได้ให้กับครอบครัวสาธิตการทำผ้าคลุมฮิญาบซึ่งเป็นผ้าคลุมศีรษะสำหรับผู้หญิงและการถักหมวกกระเปี๊ยะซึ่งเป็นหมวกสวมศีรษะสำหรับผู้ชายการนวดแผนโบราณเพื่อเสริมสร้างสุขภาพของหญิงตั้งครรภ์ป้องกันโรคแทรกซ้อนการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีจินตนาการการเรียนรู้จากสู่พี่น้อง สร้างความผูกพันฝึกรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นการขับร้องอันนาซิสชื่อเมืองไทยของเราซึ่งมีความหมายว่าเมืองของเรานี้คือเมืองไทยแผ่นดินแห่งความเป็นมิตรความรักความปรารถนาดีของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงสง่างาม การขับร้องอัลนาซิสนั้นเป็นเพลงที่ชาวมุสลิมทั่วโลกใช้ในการขับร้องในงานสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศรัทธาการทำความดีเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปการฝึกอาชีพผู้สูงอายุและกิจกรรมถ่ายทอดภูมิปัญญาผู้สูงอายุโดยจัดฝึกอาชีพการทำของใช้จากทางมะพร้าวการทำอาหารท้องถิ่นของชุมชนที่นิยมทำรับประทานกันในครอบครัวและตามเทศกาลงานประจำปีที่เป็นต้นแบบของอาหารมุสลิมและทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จด้วย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา 15:20 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าตามลำดับดังนี้ นายสมศักดิ์และคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลเฝ้าถวายเงินเพื่อส่งใช้สอยตามพระอัธยาศัย นางลัคนา ณวิโรจน์รองประธานกรรมการบริหารอาวุโส บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด นำคณะกรรมการจัดงานอาหารเจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทยเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยและเพื่อสมทบกองทุนโรคมะเร็งในเด็กในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศนางจารุวรรณวงศ์สว่างประธานกรรมการบริษัทวงศ์สว่างพับลิชชิ่งแอนด์พรินติ้งจำกัดและครอบครัวเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานคอนเสิร์ตเพลินเพลงกับเล็กวงสว่างครั้งที่2เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นางสายสมวงศาสุลักษณ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอสนำคณะกรรมการจัดการประกวด Miss International Queen 2013 เฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานเพื่อสมทบกองทุนยาพระวรราชาธินัดดามาศสำหรับผู้ติดเชื้อเอดส์สภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภากายีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอล 40 ปี ราชภัฏภูเก็ตคัพครั้งที่ 3 ประจำปี 2556 และทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยในโอกาสนี้ประธานถ้วยรางวัลแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันดังกล่าวด้วย
ผู้แทนพระองค์ได้เปิดการแข่งขันเรือกอและเรือยาวและเรือยอกองรวมถึงเรือคชสีห์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2557 อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังบริเวณพระพลาเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีริมแม่น้ำบางนาราอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสในการแข่งขันเรือกอและเรือยาวเรือยอกองและเรือคชสีห์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2557 ในงานของดีเมืองนราซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดนราธิวาสและศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาสจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-25 กันยายน 2557 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยมีเรือกอและร่วมแข่งขันทั้งหมด 18 ทีม เรือยาว 5 ทีม เรือยอกอง 8 ทีม และเรือคชสีห์นานาชาติ 17 ทีม ซึ่งมีทีมเรือจากประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย 5 ทีมเข้าร่วมแข่งขันด้วยสำหรับผลการแข่งขันเรือทั้ง 4 ประเภทที่ชนะเลิศได้แก่ทีมนราทัศน์จากเทศบาลเมืองนราธิวาสประเภทเรือยาวทีมทองประดู่จากเทศบาลวัดประดู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประเภทเรือยอกองทีมสีตะลุบันจากเทศบาลตำบลตะลุบันและประเภทเรือคชสีห์นานาชาติทีมซามูเซอร์จากประเทศอินโดนีเซียครับ
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะ ช่วงนี้คุณกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยา ดิฉันปัจจรีสนสินพงศ์พร้อมทีมงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ